ดูเลยว่ามันจะอร่อยแค่ไหน แทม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  โอ้ ผู้ออกอายทวนๆ โอ้ย หอม ฮอปเปอร์นั่งเฝ้าเลย กินแล้วเด้อ ฮอปเปอร์กินข้าวแล้ว มานั่งให้กำลังใจ <laughs> มา เมนูเขียดอีกแล้ว <laughs> กินแล้วละเขียดเงาะเขียดง่อยนะ <laughs> นี่แหละ เขียดน้อยเฮาอันนี้ โตที่อันเขียดโม่กะปิ้ง โตนี้เขียดน้อยกะเอามาหมก ก็คือเก่าละ เอาขี้เอาตดออกเรียบร้อยเนาะ มันจั่งบ่ได้อันยุ่งยากในการกิน กินขี้มันบ่คัก <laughs> มันก็แยะนะพี่น้อง เฮาก็สิมาหมก คือว่าละ หมกแบบปิ้งไฟนะพี่น้อง หอมๆ ใส่ผักนางตู้ ใส่ผักหอม ตำเครื่องใส่ก่อน หัวสิงไคแล้วก็หอมแดง มะเผ็ด ตำมะเผ็ดแห้งนะพี่น้อง ใส่มะเผ็ดแห้งกับหอมแดง หัวสิงไค กินจนออกแสงพุ้นเลยดัง กินเขียดหลายจนดังออกแสงเขาว่า <laughs> เขามักเว้าหยอกกัน ปิ้งให้มันสุกเด้อ บ่ทันดังออกแสง เห็นบ่ เขาว่า <laughs> มา ควัดใส่เลย เขียดก็ยังบ่ทันใหญ่ปานใด เดี๋ยวเพิ่นจะแบบว่า จะใหญ่กว่านี้จักหน่อยนะพี่น้อง เต็มที่ อ่ะ ซอยผักหอมใส่บัดนี้ หอมคือหลายแท้ล่ะบัดนี้ เก็บจากสวนเลยนี่ ผักหอมบ่อึดกินแล้วบัดนี้ <laughs> หลาย งามพอผักหอม ใส่แต่ขี้งัวพี่น้องเอ้ย หมกปิ้งไฟนี่เฮาบ่ใส่ข้าวเบือเด้อพี่น้อง อันเคยใส่เทื่อนึงแล้วมันติดใบตอง สาวแพรวก็เลย เอ้า บ่ต้องใส่ก็ได้ดอก เฮ็ดคืออันขะแหนมเฮาหั่นแหละ ถ้าหมกแบบว่านึ่งจั่งใส่ มันติดใบตอง ปรุงมัน ใส่รสดี แล้วก็ใส่แป้งนัว ปลาแดก ลูกโดดลงไป คนมัน ใส่ผักใส่หยังเข้าไป หลายคือเก่านะพี่น้อง <laughs> หมกใหญ่อีกแล้วนี่ ใส่อีกแล้วนะ ลูกโดดอ่อนๆ กินคำหนึ่งห้าหน่วยพุ้น ก็ยังบ่เผ็ด ผีปอบมักเผ็ด <laughs> ห่อมัน ขยับไป มาห่อ เอาแบบหมกเดียวนี่แหละ หมกหนึ่งกินหมดหมู่บ้าน หลายนำผักซื่อๆดอก เบ้ย ป่าดงดิบ เมนูปิ้งใดนั่งท่าจะใส่กิ้ว <laughs> ปิ้งมันต้องใช้เวลาเด้อพี่น้อง มา ได้แล้วล่ะ หอมตวดๆ แกะบัดนี้ มาดูเลยว่ามันจะอร่อยแค่ไหน แทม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  โอ้ โอ้ ไปทุกคน โอ้ย หอม อื้อหือ <laughs> ควันขโมงโฉงเฉง มาใส่จานเลย เอาไปเสิร์ฟ นั่งตู้ใดบอกเด้อ สิเอาไปเสิร์ฟแล้วได้นี่ เรียบร้อยพี่น้อง ได้จานหนึ่ง มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน มาพี่น้องกินนำกัน <laughs> ท็อปเปอร์ลูกชายหล้า นั่งคอกมอกอยู่ แซ่บ เขียดน้อยนี่ล่ะ แซ่บสุด แพงพร้อม ขายแพงกว่าเขียดอีโม่พุ้นนะเนี่ย แพงกว่าเขียดใหญ่ ท็อปเปอร์นั่งเฝ้าอยู่ กินแล้วเด้อ ท็อปเปอร์กินข้าวแล้ว มานั่งให้กำลังใจ <laughs> เก็บกะนานได้เขียดน้อยนะพี่น้อง มันก็เลยแพง บ่แม่นราคาแพงส่ำอันอึ่งพุ้นบ่ เพิ่นขายนะ แพงส่ำอึ่งพุ้น เอ้ย บ่เผ็ดกันมันอ่อน เอาบ่ แต่บ่เผ็ด อันต่อไปมันฮ้อนแฮงสิออกหลาย อันปีกายปีก่อนมาเก็บจนได้ตากแห้งจนได้ผัดกะเพราเขียดน้อย <laughs> ผัดได้เด้อพี่น้อง เขียดน้อยก็ผัดกะเพราได้ มันคือกันกับผัดกะเพรากบ ผัดกะเพราอันเขียดโม่หั่นล่ะ แต่มันเปลี่ยนมาเป็นเขียดน้อยซื่อๆ เฮาก็บ่ได้ฟักได้สับหั้นนะพี่น้อง ก็เป็นโตเลยเนาะ มันโตน้อยเด้ เป็นโตเลยครับ ผัดไปเลยนะ <laughs> มันเฮ็ดได้เบิดแหละ ถ้าเฮาอยากเฮ็ดนะ ลองเบิ่ง <laughs> แซ่บเลยบัดนี้ หอมผักนางตู่ ไปละ ท็อปเปอร์ ถ้าฮ้อนกว่านี้แฮง จนบ่อยากพู้นละเขียดนะ แค่ส่ำสิกินเนาะ บางหม่องเพิ่นก็เอาแยงไล่กวดแล่นไปแล่นมากวดนำทุ่งนาเนาะ แต่เฮาบ่มีแยงเนาะ บ่เป็นหยัง คุบเอานี่ล่ะ บ่มีแยง คุบเอานี่ก็พอแฮงละ แค่ว่าส่ำสิกินซื่อๆนะ บ่ได้หาไปโคกไปขาย อันนั้นเพิ่นล่องไปนั่นเอาไปขายได้พี่น้อง มันได้หลายแบบนั้น แค่กินเฮากะเก็บเอา เพิ่นเอาไปขายก็ เพิ่นก็ต้องใช้แบบจำนวนหลายเนาะ มันต้องใช้จำนวนหลาย <laughs> มันตัวน้อย เก็บซั่วสิได้ โอ้ย มาเด้อพี่น้อง กินนำกัน ฝั่งลาว ไทย ต่างประเทศ แม่นไผยังบ่เคยกินกะไปหามากินเด้อ แซ่บแท้ <laughs> บางคนว่า บางหม่องว่า เขาบ่กินกัน อุ้ย อันนี้แหละแซ่บ เจ้าบ่ฮู้จักของแซ่บ เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สบายดี